พี่น้องครับนะมื้อนี้ก็ที่มาเว้าเรื่องดราม่างานศพนะนี่ละที่เพิ่นเว้ากันนี่ละที่ไอ้จอนนี่เว้ากันว่ามันก็คือว่าคนงานศพที่ว่าคนตายแล้วพี่น้องพากันไปกินไปห่อนะผมผ่านมาสองงานก็คืองานพ่อกับแม่ผมนี่แหละนะที่ว่าเพิ่นให้ฟังก็คือหมดเท่าไหร่ก็หลักสองคนแหละครับนะแต่ว่าผมจะว่าเพิ่นให้ฟังก็คือหนึ่งก็คืองานศพนี่เมืองตัวอย่างเช่นวังแม่กับพ่อผมเสียนี่ พวกพี่น้องชาวบ้านนี่มาซอยกันนี่ครับ มาซอยกันยกตรงยกเต็นท์นี่นี่มาซอยกันยกเต็นท์ยกหยังเขาก็ต้องซื้อให้เขากินนะครับซื้อน้ำส้มน้ำหยังก็ว่ากันไปซอยยกเต็นท์ตรงนั้นนี่จัดเตรียมสถานที่หยังครับ นี่ก็คือเป็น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 การซอยเหลือของเจ้าภาพนะครับ ที่เพิ่นมาซอยเฮานะครับสองเวลาศพอยู่ในบ้านนี่เพิ่นว่าเป็นหยังจังขาหมูขาหยังขานั่นขานี่ให้ไทบ้านกิน มันก็ต้องขาครับนะก็ต้องขาว่าหยังก็คือ เวลาไทบ้านเขามาซอยงานนะครับ เขามาซอยงาน ผู้คนเขาก็ต้องมีห่อมีกินบ่แม่นครับ แต่ว่ามันเป็นมันเป็นมาดนล่ะแต่ว่าห่อเขาก็บ่ได้ห่อหยังเขาก็กินนะกินกินกับซอยนะครับคำว่าซอยงานมันก็เป็นธรรมเนียมประเพณีคือทำบุญนะแต่ก็บ่ได้ถือว่าผ่านเจ้าภาพนะสมัยแต่ก่อนหนักกว่านี้นะครับ สมัยแต่ก่อนบางบ้านเนี่ยมีทั้งเหล้าทั้งเบียร์สมัยสมัยเขาเรียกว่างานศพปลอดเหล้ามันก็บ่ใครมีเหล้าปานใดแต่ว่าก็คือก็ขายเขากินแหละครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่มาซอยคือแม่ครัว แม่ครัวก็คือคนในบ้านเฮานะครับ ผม เขามาซอยหนึ่งเขาเสียสละมาทำอีหยังก็เฮ็ดครัวให้เฮากับตีสามตีสี่เพื่อเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้า หรือเลี้ยงแขกที่มาซอยงาน ที่มาแสดงความเสียใจกับเฮาที่เฮาแจกซองไปนะครับก็เขาสละมาปุ๊บเฮ็ดครัวปุ๊บเขาก็ห่อไปให้ครอบครัวเขากินเด็ดมันผิดบ่มันก็บ่ผิดนะคิดว่าความคิดผมนะครับ ส่วนตัวเพราะหยังหนึ่งเขาสละเฮ็ดให้เฮาแล้วบัดนี้ ถ้าเขามาเฮ็ดครัวให้เฮาแล้ว อยู่ในบ้านงานคือบ้านงานศพนี่นะครับ เราลูกเมียหรือลูกผัวเขาสิอยู่เฮือนสิกินจังไดก็ต้องห่อเขาอีกส่วนหนึ่งกับเขาส่วนหนึ่งที่เฮ็ดอยู่นี่ก็ต้องไปให้กินคือเก่าเพราะว่ามันบ่มีไผเฮ็ดกับเขาอยู่เฮือนให้เพิ่นนะครับตัวนี้เป็นความคิดผมนะครับไผที่ตามมาตามมานะครับ นี่ก็คือว่ามันก็ต้องซอยกันอยู่ดี เราเป็นหยังว่าต้องบริจาคตัวนั้นมันก็แม่นอยู่นะครับ มันก็เป็นธรรมเนียมธรรมเนียมสมัยแต่ก่อนมันก็มีหลายอย่างแต่ก่อนนี่ก็คือศพก็คือเผาธรรมดาทุกมื้อก็ต้องมีอ่านประวัติมีนั่นมีนี่นะนะครับ ตัวนี้ที่ที่พ่อในงานศพนี่นะครับ เกี่ยวกับงานศพที่พ่อกับแม่ผมนี่ครับก็คือว่ามันก็ต้องเอื้อกันไปแต่ว่ามันปลอดเหล้าแต่มันดีแล้วนะครับ งานศพเนี่ยมันปลอดเหล้ามันดีแล้ว แต่ก็ว่ามันเหมือนหลายบ่มันก็เหมือนหลายนะครับเหมือนหลายแต่ว่าก็บ่หลายคือสมัยแต่ก่อนนะสมัยแต่ก่อนนี่โอ้ยหมูหมดสี่สาหาโตนะแต่สมัยสมัยมันก็เบาลงแน่นะครับ ก็คือพอให้ทำบุญให้คือการทำบุญนะครับ แต่บางเจ้าภาพติดลบบ่ติดลบบางเจ้าภาพดีบ่ก็ดีก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าแล้วแต่กำลัง แต่ว่าถ้าไทบ้านที่มักจอบกินเลยเนี่ยมันมันมันก็บ่มีหรอกครับ แต่ว่าบางบ้านมันมีนะแต่บ้านผมมันบ่มี เพราะว่าเขามาซอยด้วยใจนะครับมาซอยด้วยใจนะครับ ผมนะนี่ เดี๋ยวเอาอีกคลิปสองอีกว่าเป็นยังไงนะครับ งานศพ